สำหรับใครที่รักพรรคประชาชน แต่คิดว่าจะเลือกปาร์ตี้ลิสต์ให้เรา แต่ขอแบ่งใจเลือกสสเขตพรรคอื่น ผมอยากชวนมาดูกติกาข้อนี้ด้วยกันก่อนตัดสินใจครับ เพราะคณิตศาสตร์การเมือง สสเขตบัตรสีเขียว มีถึง 400 คน แต่ปาร์ตี้ลิสต์บัตรสีชมพู มีแค่ 100 คน และที่สำคัญที่สุด ครั้งนี้ไม่มีสวมาช่วยโหวตแล้ว คนที่จะโหวตเลือกนายกมีแค่สส500 คนนี้เท่านั้น ลองคำนวณดูนะครับ ถ้าท่านกาแต่ปาร์ตี้ลิสต์ต่อให้คนเลือกทั้งประเทศก็จะได้สสเต็มที่ก็แค่ 100 คน ซึ่งเสียงแค่นี้มันไม่พอจะตั้งรัฐบาล แล้วโหวตสู้เขาไม่ได้แน่นอนครับ เพราะการจะเป็นรัฐบาลได้ต้องรวมเสียงสสให้เกินครึ่งสภา หรือ 250 เสียงขึ้นไป ถ้าอยากได้รัฐบาลพรรคประชาชนลำพังแค่คะแนนพรรคไม่พอครับ เราจำเป็นต้องขอแรงทุกท่านช่วยกันเลือกสสเขต เข้าไปยกมือในสภาให้ได้มากที่สุด ถ้าอยากได้นายกจากพรรคประชาชน รอบนี้ขออย่าเพิ่งแบ่งใจนะครับ เพราะคะแนนเสียงของคุณเปลี่ยนประเทศได้จริง 8 กุมภาให้โอกาสพรรคประชาชนทั้ง 2 ใบ บัตรสีเขียว กาเขตตามเบอร์ผู้สมัคร บัตรสีชมพู กาพรรคเบอร์ 46 ภาพประเทศไทย มีอนาคตใหม่ที่ก้าวไกล เพื่อประชาชน